เออ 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 ไอ้เหี้ยนกก็ยังจะแดกไอ้คิดดู โอ้โห กันแล้วครับกันแล้ว กันแล้วนี่ต้องอย่างนี้ นี่นี่ ต้องอย่างนี้ครับนี่ได้แล้วหนึ่งแต้มครับ โอ้โหเสียดายครับตัวเมื่อกี้หลุดไปน่าจะ ไซส์เนี่ยครับ ตีไม้เดียวโดนเลยครับ มาแล้วแต้มแรกครับเช้าๆครับ ข้างทางเพชรบุรีครับ อ่าส้มครับตียังไงก็แดกครับโอ้โหเลือดอาบเลย มาแล้วแต้มแรกครับ สวัสดีครับมาแล้วครับแต้มแรกครับเช้าๆครับข้างทางเพชรบุรีนะครับอ่าหายหน้าหายตาไปหลายวันแล้วครับวันนี้ช่วงนี้งานชุกครับเลยไม่ค่อยได้ออกหมายนะครับ วันนี้ก็ออกเป็นวันแรกแล้วครับส้มครับ สีแดงนะครับ สามจุดห้า เซนนะครับตียังไงก็แดกครับโอ้โห ตีเลือดอาบเลยครับเดี๋ยวชมเรื่อยๆครับวันนี้ยาวครับเพชรบุรีครับข้างทางครับ สวัสดีครับ สุดยอดครับ อยู่แล้วนี่อยู่แล้วอยู่แน่อยู่แน่ครับนี่ครับได้แล้วครับหมายแต้มครับ หมายแต้มแล้วเดี๋ยวลุดเดี๋ยวลุด นี่ครับนี่หมายแต้มครับ หมายข้างทางครับ มีตัวเป็นโดนครับอีส้มครับตียังไงก็แดกครับ โอ้สายสวยแล้วครับ สายสวยเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว หมายข้างทางครับ เดี๋ยวครับ ครับหมายแต้มนะครับโอ้โหส้มครับ นี่ครับ ส้ม สามจุดห้า แล้วครับ เหยื่อเล็กๆนี่ไม่พลาดนะครับแต้มเล็กแต้มใหญ่นี่ ฟัดอยู่ ฟัดอยู่เลยครับ นะครับส้มครับ สามจุดห้า ครับตียังไงก็แดกครับ แต้มที่สองครับ เดี๋ยวติดตามชมเรื่อยๆครับวันนี้ว่าจะได้สักกี่แต้มนะครับ จะเต็มถังหรือเปล่าครับวันนี้ออกหมายวันแรกนะครับ สุดยอด อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ครับนี่ครับหมายแต้มครับ ครับหมายข้างทางครับ ส้มครับตีไงก็แดกครับ นี่ครับเป็นหมายข้างทางครับ เดี๋ยว เดินข้ามจากฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเป็นหมายข้างทางครับ ส้มครับตีไงก็ได้ครับ สามจุดห้า เซนเดินข้ามฟากมาครับวิ่ง รถเยอะครับ ปลากัดสองฝั่งเลยครับ ตีไงก็แดก รถเยอะรถเยอะรถเยอะ ครับหมายแต้มครับ สวัสดีครับหมายแต้มครับแต้มที่สามครับสีส้มนะครับตีไงก็แดกครับเต็มปากเต็มคำนะครับเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะครับวันนี้เต็มถังแน่นอนครับ ไม่พลาดนะครับหมายข้างทางเพชรบุรีครับปลาเยอะจริงๆครับสวัสดีครับ กัดครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับใหญ่ด้วยครับโอ้ยใหญ่ครับใหญ่ครับ โอ้ยใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ยเกือบโลครับเดี๋ยว รถมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นหน่อยครับ โอ้ยแน่นอนครับโอ้ยติดติดโอ้ยไซโลครับ แน่นอนครับ เดี๋ยวหมายข้างทางครับ ไซโลครับไซโล โอ้ย แต้มนี้สะใจครับตีสองไม้โดนแล้วครับ มีโลแน่นอนครับตัวนี้ส้มครับตียังไงก็ได้ครับ ครับเป็นหมายข้างทางครับ หมายข้างทางครับ นี่ครับเต็มปากเต็มคำครับส้มครับ โอ้ย สายงามใจครับ นี่ครับ โอ้ยส้มตีไงก็ได้ครับหมายข้างทางครับ หมายที่คนไม่คาดคิดว่าจะมีตัวไซส์ขนาดนี้นะครับ มีโลแน่นอนครับตัวนี้ครับ ไซส์ดีครับมาครับแต้มที่สี่ครับมีโลแน่นอนครับตัวนี้ หมายเดียวเลยครับ ตีข้ามฟากไปข้ามฟากมาเนี่ยครับ โดนเลยครับ โอ้ไซส์สวยครับ พี่ส้มครับ เนี่ยเต็มปากเต็มคำครับอ๋อเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้ดูเหยื่อนะครับ นี่ครับ ส้มครับ สามจุดห้า เซนครับโอ้โหสุดซอยครับ ตียังไงก็ได้ครับ สุดยอดไหม แม่เหยื่อเขาดีจริงๆครับ เห็นไหมครับ เหยื่อออสเพชรบุรีนะครับ สามจุดห้า เซนนะครับ ตียังไงก็แดกครับ เดี๋ยวจะดูขนาดครับขนาด โอ้โหเป็นไงครับ แต้มงามใจนะครับ เช้านี้ วันนี้เต็มถังนะครับหมายเพชรบุรีครับสุดยอดครับ กัดแล้วกัดกัดแล้ว โอ้โหโดนไหมโดนแล้วครับโดนแต้มแล้วครับโอ้โหไซสวยแล้วครับโอ้ยไซโลครับไซโลครับ โดนอีกแล้วครับ ไซโลครับโอ้ยอ้วนแน่นอนครับ ล่างมาเลยครับโอ้ยไซโลครับ โดนแล้วครับ โอ้ย ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก โอ้ย ไซโลครับ เดี๋ยวหมายข้างทางครับโอ้โหกัดเบาๆเลยครับนึกว่าตัวเล็ก โดนไปตัวครับ วันนี้รวยแน่นอนครับโอ้ไซโลครับ เนี่ยครับเป็นหมายข้างทางนะครับหมายที่คนไม่คาดคิดว่าจะมีนะครับ โดนอีกตัวครับ ครับเดี๋ยวก็จะบันทึกภาพครับหมายแต้มครับนี่โลแน่นอนครับน่าจะโลกว่าด้วยครับ โอ้ยใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก โอ้งามใจครับนี่ครับอีส้มครับ ตีไงก็แดกครับอ่า นี่ครับเต็มปากเต็มคำครับโอ้ยสุดซอยครับมองไม่เห็นเลยครับ เข้าไปสุดเห็นไหมครับ สุดซอยครับ อีส้มครับตีไงก็แดก โอ้โหเฮ้ย มองไม่เห็นเลยอะ เรือจะออกไงวะเนี่ย ฮะ จะออกยังไงแล้วครับตียังไงก็แดกอีส้มนะครับ สามจุดห้า เซนนะครับ มิดเลยมองไม่เห็นตัวเลย ทำไงล่ะวันนี้ โอ้โห ตัวโปรดด้วย ก็ฝากติดตามชมเรื่อยๆนะครับ ยอดเพชรบุรีนะครับอีส้มครับ สามจุดห้า เซนครับตีไงก็ได้ครับโอ้สุดยอดครับตัว นะนะ ไม่รอ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับหมายเดียวเลยครับอ่ารวยครับวันนี้รวยครับโอ้โหไซส์งามๆกันเลยครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวขุดขุดขุด เดี๋ยวต้องลงครับเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด หมายเดียวเลยครับ โอ้โหตีเป็นแดกตีเป็นแดกครับอีส้มครับ ส้มสามจุดห้าครับ ไม่รู้หลุดยังครับ อุ้ยเฮ้ยหลุดแน่เลยว่ะ อยู่ครับอยู่ครับนี่ครับ โอ้ย อีส้มครับสามจุดห้าครับ ตียังไงก็แดกครับ โหวันนี้รวยแล้วครับ อ่า โอ้ยสุดยอดครับ โอ้โหเหยื่อออสนี่ไม่ไม่ธรรมดานะครับ โหไซส์สวยแล้ว โหไม้เดียวแดกไม้เดียวแดก สามจุดห้าครับตีไงก็แดกครับ ครับหมายแต้มครับวันนี้รวยแน่นอนครับโหไซส์โหเดี๋ยวลุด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  โอ้โห หมายแต้มครับ โอ้ย วันนี้รวยครับวันนี้รวยครับ โอ้ย สายงามใจเลยครับ สามแต้มไม้เดียวเลยครับไซโล โอ้ยส้มครับตียังไงก็แดกครับ หลุดไปแล้วครับเดี๋ยวครับอีส้มครับ หลุดพอดีครับพอดีมันติดหมิ่นครับติดหมิ่นโอ้โหนี่ เกือบหลุดแล้วครับต้องลงไปเอาครับ เดี๋ยวอีส้มครับ สามจุดห้า เซนนะครับ สามจุดห้า เซนนะครับ มันจะมีสองรุ่นนะครับรุ่นสี่เซนกับ สามจุดห้า นะครับ เนี่ยเล็กๆครับมีตัว ก็โดนนะครับ ตีไงก็แดกครับอีส้มครับ โอ้โห นี่ตัวที่สามนะครับไซส์นี้ครับ ไซส์โลแน่นอนครับดูครับ โอ้โห ออกหมายวันแรกก็ รวยเลยครับสวัสดีครับเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆครับวันนี้ เต็มถังอีกแล้วครับโอ้โหเพชรบุรีนี่ปลาเยอะจริงครับ กัดแล้วครับนี่มาแล้วครับโอ้โหลงไม้แรกก็กัดเลยครับ มาแล้วครับเป็นร่องน้ำนะครับร่องน้ำธรรมชาติครับ อ่าเล็กๆนี่ก็โดนนะครับอีส้มครับ สามจุดห้า เซนครับ โดนแล้วครับแต้มแรกครับ ตีไงก็ได้ครับเดี๋ยวเราบันทึกภาพครับ โดนไม่โดนแล้วครับโอ้โหลงปุ๊บกัดปั๊บเลยครับ มาแล้วครับ โอ้โห เป็นหมายคลองครับ หมายแต้มครับ หมายธรรมชาติครับหมายคลองครับหมายคลองก็รุ่นๆนี้ครับปลา ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับปานกลางปานกลางครับ อีส้มนะครับ อีส้มครับ ตีไงก็ได้ครับอีส้ม สามจุดห้า ครับ อยู่แล้วครับนี่ครับอยู่แน่ครับ มันกัดสองสามรอบมาแล้วครับอ่า เป็นปลาคลองนะครับปลาคลองครับ กัดสองสามรอบครับกัดไม่โดนนะครับ เอาจนได้ครับอีส้มครับตีไงก็ได้ครับ นี่ครับเป็นหมายคลองครับ หมายคลองหมายคลองนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับ โอ้โหส่งนานไปหน่อยครับโอ้โห ตัว โอ้ยส่งที่ส่งเป็นตัวเป็นโล หมายหมายคลองครับหมายคลองลอกนะครับ ลอกคลองใหม่นะครับก่อนมาลกมากเลยครับเส้นนี้ เนี่ยเขาลอกคลองใหม่เส้นที่ ผมเจอปลาไหลครับ จำได้ไหมครับ เนี่ยอีส้มครับตีไงก็ได้ครับเนี่ยตัวเล็กๆนี่ก็โดนนะครับ นี่นี่โดนจนได้เห็นไหมปลาของนี่เป็นอย่างเงี้ยครับมันถึงได้หลุดบ่อยครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์ขนาดนี้ครับมันเป็นปลาคลองลอก นี่อยู่ไซส์เนี้ยครับหลุดตลอดทางเลย วัดหลุดวัดหลุดงับปั๊บปั๊บปั๊บ เนี่ยก็ไซส์ขนาดนี้ครับเป็นปลาคลองครับไซส์ปลาเค็งครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จบทริปไปด้วยดีครับข้างทางเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็ ทำแต้มไปเลย big big สามตัวครับไซส์โล วันนี้ก็ได้ไปกี่แต้มวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามแต้ม ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ กบยางออสเพชรบุรีนะครับ สามจุดห้า เซนครับตีไงก็แดกครับ แล้วก็ติดตามทริปหน้าครับว่าจะไปไหนกันต่อครับ ก็ฝากตามชมด้วยนะครับสวัสดีครับเราได้เจอกันครับข้างทางเพชรบุรีครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ โอ้ big big เลยครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ยอดอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูครับ ยอด นี่ครับ สุดยอดแล้วครับ big big โอ้ย นี่ครับนี่ตัวแรกครับ นี่ครับ ตัวที่สองครับโหสุดยอดแล้วครับ แดกแต่เช้าแล้วครับไซโลครับ นี่ นี่แต้มครับ โห สุดยอดครับก็ฝากติดตามผลงานนะครับว่าจะไปไหนกันต่อครับ สวัสดีครับนี่อีส้มครับ ผลยางผลงานอีส้มครับ สามจุดห้า ครับตีไงก็ได้ครับ ยอดครับ สวัสดีครับ ไปเจอกันใหม่ครับ